สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ก็มาอยู่กันในคลิปแนวทางจีนภาคเช้านะครับ ประจำวันอังคารที่ 25 มกราคมนะครับสำหรับจีนยังไม่เดินนะครับ เมื่อวานเลือกผิดนะครับ ถ้าเอา 5005 ก็คงยังจะดีกว่าเอา 9 นะครับ ต้องขออภัยครับ ขออภัย ตอนนี้จับอะไรก็ไม่เป็นใจนะครับ ถ้าจะตามก็พิจารณาดีๆนะครับ เนาะ ในเมื่อไม่เดิน ตามช่องอื่นก่อนครับ ตามท่านอื่นก่อนก็ได้นะครับ แต่เข้ามารับชมรับฟังผมเป็นแนวทางได้นะครับ เนาะ ก็อย่างที่บอกไว้ครับ ชอบกดติดตามไว้ครับ มีโฆษณาดูให้ด้วยครับ พูดเสียงดังมากไม่ได้ครับ เลขไม่เข้าครับ เดี๋ยวเลขเตลิดไปอีก <laughs> เช้าในสุด2ครับ วิ่งวนรุ่นล่าง2ครับ ระวังให้ดีเลขไหลครับ 5115 เมื่อคืนนะครับ ระวังจะลงมาทุกหุ้นวันนี้นะครับ เนาะแต่เช้านี้ลองเบาๆไปก่อนแล้วกันนะครับ ในเมื่อยังเจาะไม่มาเด่นยังไม่มา 32 32 จีน เมื่อวานผมวางจีนอะไรวะ 504 อ๋อ เมื่อวานนี้จีนมาเด่นเช้าแต่เจาะไม่มา ไปลดเครดิตตัวเองอีก <laughs> โอเคครับ จีนเด่นมาเช้าหนึ่งรอบนะครับ 32 48 32 48 42 38 52 28 โอเค100 มัด 8ครับ100 มัด 8ครับ ประมาณนี้ครับสำหรับจีนครับ เดี๋ยวเจอที่ห่างเสียงเช้าครับ สวัสดีครับผม